ประวัติครูบาศรีวิชัย สิริวิชโย นักบุญแห่งล้านนาไทย เสนอ ตอนที่ 11 เรื่อง สาเหตุที่ครูบาศรีวิชัย ต้องเดินทางไปกรุงเทพ สาเหตุที่ครูบาศรีวิชัย ต้องเดินทางไปกรุงเทพนั้นซึ่งอยู่ในช่วงจัดพิธีฉลองสมโภชการสร้างทางที่วัดศรีโสดาอยู่นั้นวันหนึ่ง หลวงศรีประกาศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมัยนั้นพร้อมด้วยเจ้าแก้วนวรัตน์ ผู้ครองนครเชียงใหม่ ได้มากราบเรียนปรึกษาครูบาศรีวิชัยเกี่ยวกับลูกศิษย์เอกอาวุโส ของครูบาศรีวิชัยท่านหนึ่ง ซึ่งมีผู้เคารพนับถือมาก และเป็นกำลังสำคัญ ในการสร้างทางที่ผ่านมาคือ ตาประขาวปี ซึ่งเป็นบุคคลที่ครูบาศรีวิชัยเคยบวชให้เมื่อครั้งเป็นสามเณร กระทั่งอุปสมบทเป็นพระภิกษุ โดยได้รับฉายาว่าพระอภิชัย มีหนังสือประวัติครูบาขาวปี ต่อมา ได้ถูกเจ้าคณะพระครูจับสึก คล้ายกับครูบาศรีวิชัยถึง2 ครั้ง ถึงขนาดต้องหลบหนีเข้าประเทศพม่า พอทราบข่าวครูบาศรีวิชัย ผู้เป็นอาจารย์มาสร้างทางขึ้นดอยสุเทพ ท่านตาปะขาว ก็นำผู้คนจากพม่า มาช่วยในการสร้างทางในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก หลวงศรีประกาศและเจ้าแก้วนวรัตน์ จึงกราบเรียนนำปรึกษาครูบาศรีวิชัย โดยขอให้ ครูบาศรีวิชัยอนุเคราะห์บวชให้ตาปะขาว เพื่อเป็นพระภิกษุอีกครั้ง เพราะมองดูแล้วจะเป็นชาวบ้านก็ไม่ใช่ จะเป็นพระก็ไม่เชิง แต่เป็นผู้มีจิตใจปฏิปทาน่าเลื่อมใส และถูกกลั่นแกล้งให้สึกถึง2 ครั้ง2 หน ในเรื่องนี้ ท่านครูบาศรีวิชัยท่านก็แย้งไม่อยากจะทำเพราะจะเกิดเรื่องยุ่งยากขึ้นภายหลัง เจ้าแก้วนวรัตน์และหลวงศรีประกาศ ก็ยืนยันว่า จะไม่ให้เกิดเรื่องกับครูบาขึ้นอีก หากมีปัญหาอย่างไร จะช่วยกันแก้ไข ไม่ให้ครูบาต้องเดือดร้อนแต่ไม่ได้ยับยั้ง ความพยายามจะเอาผิดกับครูบาไม่ ก็ได้กล่าวโทษไปยังเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ และข้าหลวงประจำจังหวัดเชียงใหม่เวลานั้น และได้ร่วมกันพิจารณาความผิดของครูบาศรีวิชัย แล้วสรุปเป็นข้อหาฉกรรจ์อยู่ถึง3ข้อหาคือ 1. ฝ่าฝืนการปกครองคณะสงฆ์ตามพระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์ 2. ตั้งตัวเป็นผู้ปกครองวัด คือปกครองเจ้าอาวาสวัดต่างๆเอง 3. ก่อสร้างบูรณสถานที่ต่างๆโดยไม่ได้รับอนุญาตตามระเบียบ ความผิดเหล่านี้เกินกว่าอำนาจหน้าที่จังหวัดเชียงใหม่จะสอบสวนได้ จึงส่งเรื่องราวข้อหากล่าวอธิกรณ์ให้เจ้าคณะมณฑลพายัพวัดเบญจมบพิตรเป็นผู้พิจารณาสอบสวน กล่าวถึงบรรดาศรัทธาประชาชนสานุศิษย์ ผู้ที่เคารพเลื่อมใสในครูบาศรีวิชัยจำนวนมาก เมื่อทราบข่าว ต่างทยอยกันมาสู่วัดพระสิงห์อย่างเนืองแน่นด้วยกลัวว่าครูบาศรีวิชัยจะถูกกลั่นแกล้งทำร้ายโดยไม่เป็นธรรม จนถึงขนาดวัดจัดเวรยามคอยป้องกันครูบาศรีวิชัยทั่วบริเวณวัด ฝ่ายพระสงฆ์เจ้าอาวาสจำนวน60หัววัด ในจังหวัดเชียงใหม่ เห็นว่า ครูบาศรีวิชัย ได้รับการกลั่นแกล้ง หาเรื่องถูกใส่ร้ายป้ายสีความผิด ให้ครูบาศรีวิชัยมากเกินไป จึงได้รวมตัวต่อต้านไม่เห็นด้วยกับการที่คณะพระครูได้ทำไป โดยไม่มีการผ่อนผัน ไม่เห็นประโยชน์แก่ส่วนรวมมุ่งทำลายคนดีมีศีลธรรม จึงต่างพากันเดินทางมาขอร้องขอความเป็นธรรมกับเจ้าคณะ พระครูพระผู้ใหญ่ เมื่อเจรจาแล้วเจ้าคณะพระครูพระผู้ใหญ่ไม่ยอมฟังเสียงทัดทานเลย เจ้าอาวาสจำนวน60วัด ในจังหวัดเชียงใหม่ จึงได้พร้อมใจกันขอลาออกจากการปกครองของคณะสงฆ์ ไม่ยอมติดต่อให้ความร่วมมือกับคณะสงฆ์อย่างที่เคยปฏิบัติมา เมื่อเจ้าคณะมณฑลพายัพทราบข่าว และได้ทราบเรื่องจากจังหวัดเชียงใหม่ ก็รายงานไปยังพระเถรสมาคม เมื่อพระเถรสมาคมทราบเรื่อง ก็มีหนังสือแจ้งให้เจ้าคณะมณฑลพายัพส่งตัวครูบาศรีวิชัยไปยังกรุงเทพ1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2478 ครูบาศรีวิชัย ถูกส่งตัวจากวัดพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเดินทางไปกรุงเทพ โดยทางรถไฟอีกครั้งหนึ่ง ตามคำสั่ง ของเจ้าคณะมณฑลพายัพ ในครั้งนั้น มีประชาชนชาวเชียงใหม่ชาวเขา ชาวดอย ตลอดถึงพระภิกษุสามเณรมาส่ง และมาให้กำลังใจครูบาศรีวิชัย ในวันออกเดินทางเป็นจำนวนมาก หลังจากพระครูบาศรีวิชัย ถูกส่งตัวไปยังกรุงเทพ ประชาชนหลายๆอำเภอ หลายๆจังหวัดทางภาคเหนือ ต่างก็เครียดแค้น ไม่พอใจ ในการกระทำของทางราชการและคณะสงฆ์ เพราะครูบาศรีวิชัยเพิ่งสร้างทางขึ้นดอยสุเทพเสร็จใหม่ๆซึ่งทางราชการและคณะสงฆ์น่าจะยินดีชื่นชม และมองเห็นความดีความชอบของผู้ทรงศีลธรรมอยู่บ้าง แต่รางวัลที่ทางราชการและคณะสงฆ์สมัยนั้น ที่มอบให้ครูบาศรีวิชัยคือ ตกเป็นผู้ต้องหาต้องอธิกรณ์จากทางราชการและคณะสงฆ์ ซึ่งสร้างความไม่พอใจและความปั่นป่วนเกิดขึ้นกับประชาชนชาวล้านนาเป็นจำนวนมาก กระทั่ง ข้าหลวงประจำจังหวัดเชียงใหม่เห็นว่าถ้าขืนปล่อยไว้ไม่ชี้แจงให้ประชาชนทราบความตามเป็นจริงแล้วความสงบเรียบร้อยจะไม่เกิดขึ้นจึงได้ออกแถลงการณ์ดังต่อไปนี้ แถลงการฉบับที่2เรื่องพระศรีวิชัย ในการที่ทางราชการ ได้นิมนต์พระศรีวิชัยวัดพระสิงห์อำเภอเมืองเชียงใหม่ไปกรุงเทพนั้น ทางราชการได้แถลงการให้ทราบตอนหนึ่งแล้วเห็นว่า ความสนใจความเอาใจใส่ของทายกทายิกาประชาชน ในเรื่องนี้ยังมีอยู่มากสมควรจะทราบพฤติการอันต่อเนื่องจากข้อความที่ได้แถลงไว้แล้วที่เป็นความผิดนั้นคือ ก.เฉพาะพระศรีวิชัย 1. ไม่ได้ตราตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์ 2. ไม่ได้ตราตั้งเป็นเจ้าอาวาสเป็นเจ้าคณะ แต่ทำใบสุทธิของตนแจกจ่ายแก่พวกภิกษุสามเณรของตน 3. ได้อุปสมบทหนานปีตาปะขาวปี ซึ่งคณะสงฆ์ประกาศห้ามมิให้อุปสมบท ข้อขอ ความผิดของพระภิกษุสามเณรที่ขอขึ้นกับพระศรีวิชัย 1. ลาออกจากคณะสงฆ์ และทิ้งหนังสือที่เจ้าคณะออกให้ แม้เจ้าคณะจะห้ามปรามก็ไม่ฟังสมัครเข้าอยู่ในความปกครองของพระศรีวิชัย 2. ไม่ยอมให้เจ้าคณะสำรวจบัญชีกลางปี 3. ไม่ยอมอยู่ในอาณัติสงฆ์แต่อย่างใด ข้อวินิจฉัยทั้งนี้เจ้าคณะมณฑล ได้ชี้แจงให้พระศรีวิชัยทราบและได้ทำความเข้าใจตกลงในขั้นต้นดังนี้ 1. ให้วัดที่แตกแยกออกไป ต้องกลับเข้ามาอยู่ในความปกครองคณะสงฆ์โดยเรียบร้อย เมื่อกลับเข้ามาแล้วจะไม่ถูกลงโทษแต่อย่างใด 2. การก่อสร้างปฏิสังขรณ์มิได้ห้าม แต่ให้รักษาโบราณวัตถุและขออนุญาตต้องอยู่ในระเบียบควบคุมก่อสร้าง 3. หนานปีต้องสึกแม้จะบรรพชาเป็นสามเณรก็ไม่ได้เป็นได้แต่ผ้าขาว 4. ภิกษุสามเณรที่พระศรีวิชัยบวชไว้ นอกจากหนานปีถ้ายอมอยู่ในความปกครองของสงฆ์ ก็ไม่ถูกลงโทษอย่างไร ส่วนพระศรีวิชัยเมื่อกลับเข้าอยู่ในความปกครองของสงฆ์แล้วจะบวชผู้ใดอีกไม่ได้จนกว่าจะได้รับตราตั้งเป็นพระอุปัชฌายะเป็นทางการ เพื่อให้เป็นไปตามข้อตกลงนี้ ทางคณะสงฆ์จะได้ดำเนินการซึ่งขณะนี้ได้จัดการนาสนะนานปีแล้วขั้นต่อไปคณะสงฆ์จะได้กล่าวสำรวจพระภิกษุสามเณรในวัดที่แตกแยกออกไป อย่างวิธีการสำรวจกลางปี วัดใดยอมให้สำรวจ ยอมอยู่ในความปกครองคณะสงฆ์ตามเดิม จะได้ให้โอกาสและทำปฏิญญาทันบนไว้ และออกใบสุทธิของคณะสงฆ์ให้ ส่วนใบสุทธิของพระศรีวิชัยเป็นอันใช้ไม่ได้ คณะสงฆ์ขอยึดไว้ การจัดการตามมติคณะสงฆ์ตามที่กล่าวมานี้ ย่อมตกเป็นหน้าที่ของคณะสงฆ์และเจ้าหน้าที่ในท้องที่ ที่อาจเป็นเหตุ ให้ไม่เป็นที่พอใจของผู้ปรารถนาดีอยู่บ้าง แต่กระไรก็ดี ใคร่ขอวิงบอนว่า พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่มุ่งความสงบ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นเจ้าของพระพุทธศาสนา ได้ทรงภาษิตไว้ว่า นัตถิสันติปรังสุขังแปลว่า ความสุขอื่นนอกจากความสงบไม่มีดังนี้ ขอให้ท่านทั้งหลาย จงตั้งอยู่ในความศรัทธาไตร่ตรองโดยเหตุผลที่ชอบ และน้อมใจปฏิบัติตามอาณัติสงฆ์ ขอสาธุชนผู้มีศรัทธา จงให้คำแนะนำที่ดีโดยทั่วกัน แล้วจงพร้อมใจกันให้ความอุปการะแก่คณะสงฆ์เพื่อความสุขความสงบและเชิดชูไว้ ซึ่งพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนถาวรด้วยดีสืบไป อนุบาลพายัพจิตพระยาอนุบาลพายัพจิตข้าหลวงประจำจังหวัด ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2439 หลังจากครูบาศรีวิชัย ถูกส่งตัวไปกรุงเทพและหลังจากข้าหลวงประจำจังหวัดเชียงใหม่ ได้ออกแถลงการไปแล้ว เวลาล่วงไป3 เดือน ข่าวคราวของครูบาศรีวิชัยก็เงียบหายไป ชาวภาคเหนือล้านนาไทย ไม่ทราบว่าทางกรุงเทพสอบสวนอย่างไร ผลออกมาเป็นอย่างไร ครูบาศรีวิชัยจะอยู่จะกินอย่างไร จะมีความทุกข์หรือความสุขเพียงใด ไม่มีข่าวจากทางกรุงเทพ หรือจังหวัดเชียงใหม่ออกมาเลย ประชาชน เริ่มกล่าวขานกันอย่างหนาหู เล่าลือเกี่ยวกับทางราชการและคณะสงฆ์กลั่นแกล้งรังแก ไม่ให้ความเป็นธรรมแก่ครูบาศรีวิชัย จนกระทั่งเจ้าคณะมณฑลพายัพพระธรรมโกษาจารย์ต้องออกแถลงการที่จังหวัดเชียงใหม่ ออกแถลงการมาแล้วดังนี้ แถลงการเรื่องพระศรีวิชัย ขอประกาศแก่พระภิกษุสงฆ์สามเณร และพุทธมามกะทั้งหลาย ทราบโดยทั่วกันว่าพระศรีวิชัย ตามที่กระทรวงธรรมการปัจจุบันเป็นกระทรวงศึกษาธิการ อารัธนาลงไปกรุงเทพ โดยบัญชาเนื่องมาจากอะไร หวังว่าท่านทั้งหลายคงทราบตามพฤติการตามคำแถลงการของศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่แล้ว บัดนี้ขอแถลงการเฉพาะเหตุซึ่งเกิดขึ้นภายหลัง จากที่แถลงการแล้วนั้นต่อมา กล่าวคือ คณะสงฆ์ ได้พยายามทำความเข้าใจกับพระศรีวิชัยด้วยนานาวิธี ชี้แจงให้เห็นว่า พระสงฆ์ทุกรูป ซึ่งอยู่ในประเทศสยาม ไม่นิยมว่าเป็นผู้ใหญ่หรือผู้น้อย นอกจากปฏิบัติเคารพในพระวินัยแล้ว ยังต้องอยู่ในกรอบของพระราชบัญญัติลักษณะสงฆ์ และอาณัติสงฆ์ด้วยกันทั้งหมด ไม่มีผู้ใด ได้รับเอกสิทธิพิเศษประการใดเลยดังนี้เป็นต้น และพยายามทุกทาง ที่จะให้ปรองดองกับคณะสงฆ์เช่น ชักชวนให้ลงทำวัดสวดมนต์กับพระสงฆ์ในวัด คราวละ2 รูปบ้าง3 รูปบ้าง ซึ่งสอบพฤติการว่า จะเข้าใจและกลมเกลียวกันอยู่เกือบจะหมดสงสัยโดยประการอื่นแล้ว ประการหนึ่งเล่าทางรัฐบาลก็ลงความเห็นว่าจะให้พระศรีวิชัยกลับ จึงยังมีอีกข้อเดียวเท่านั้นคือพระศรีวิชัย จะต้องปฏิญาณต่อพระสงฆ์เมื่อรับปฏิบัติยอมทำปฏิญาณไว้เป็นหลักฐานแล้ว ก็เป็นอันหมดความสงสัย และกำหนดวันกลับได้ทันที ประธานมหาเถรสมาคมได้ส่งคำปฏิญาณ ซึ่งกระทรวงธรรมการได้พิจารณาแล้ว มายังข้าพเจ้าเพื่อให้พระศรีวิชัยทำไว้เป็นหลักฐาน ข้าพเจ้าได้พยายามชี้แจง ให้เห็นเป็นข้อข้อไป ดังปรากฏตามข้อปฏิญาณที่พิมพ์ไว้ข้างท้ายนี้หวังว่าคงจะเรียบร้อยไม่มีเหตุขัดข้องประการใด น่าเสียดายที่ไม่เป็นไปตามความหวังนั้น เพราะได้รับคำตอบของพระศรีวิชัยเป็นลายลักษณ์อักษรใจความว่า จะรับรองปฏิบัติตามพระราชบัญญัติลักษณะปกครองสงฆ์และอาณัติสงฆ์ไม่ได้ และต่อมา เวลาไม่นานในวันเดียวกันนั้น พระศรีวิชัยได้ยื่นหนังสือขอถอนคำพูดนั้นโดยอ้างว่าเฉพาะความหมายผิดลงท้ายว่ายอมเซ็นแต่มีพยาน ซึ่งพอจะยืนยันเป็นที่เชื่อใจว่า พระศรีวิชัยเพียงถอนคำพูดเท่านั้น คงยืนยันคำว่า ไม่เซ็นลงนามในปฏิญญาณ มีพฤติการส่อว่า ไม่เป็นที่ไว้วางใจจึงเป็นอันยอมให้กลับมาไม่ได้ก่อน เนื่องด้วยเหตุผลดังกล่าวมานี้ ข้าพเจ้าขอแถลงว่า พระศรีวิชัยยังมีความเข้าใจผิดว่า จะยอมให้กลับมา ทั้งมีความเข้าใจผิดอย่างนี้ ท่าที จะเกิดความไม่สงบดังที่เคยเป็นมาแล้ว เพราะฉะนั้น ทางที่จะยอมให้พระศรีวิชัยกลับจะต้องพร้อมด้วยเหตุ3ประการคือ 1. พระศรีวิชัย จะต้องเซ็นคำปฏิญญาณให้คณะสงฆ์ไว้เป็นหลักฐาน 2. มีพฤติการเป็นที่ไว้วางใจคณะสงฆ์ 3. พระสงฆ์ในจังหวัดเชียงใหม่และลำพูน สมัครอยู่ในความปกครองของคณะสงฆ์โดยเรียบร้อยหมดแล้ว ส่วนจังหวัดอื่นๆคณะสงฆ์จักได้ดำเนินการโดยระเบียบเดียวกันต่อไป เพื่อผ่อนผันยอมเพียงเรียบร้อยดีใน2จังหวัดก่อน ก็โดยกรุณาแก่พระศรีวิชัย ที่จะมีโอกาสกลับขึ้นมาโดยเร็ว ขอพระสงฆ์สามเณรและพุทธมามกะทั้งหลาย จงทราบตามพฤติการนี้ อย่าหลงเชื่อไปตามทางอันหามูลความจริงไม่ได้ เมื่อประสงค์จะร่วมบำเพ็ญทานกุศลกับพระศรีวิชัย ก็จงตั้งอยู่ในความสงบ เมื่อคณะสงฆ์เห็นเหตุ3ประการเรียบร้อยแล้ว ก็จะให้พระศรีวิชัยกลับมาหาท่านทั้งหลายเอง โดยไม่ต้องร้องขอแต่อย่างใดเลย แถลงมาณวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2479 พระธรรมโกษาจารย์ เจ้าคณะมณฑลพายัพ ในตอนท้ายของคำแถลงการฉบับนี้ มีคำปฏิญาณที่คณะสงฆ์ให้ครูบาศรีวิชัย ลงนามรับทราบและปฏิบัติตามดังนี้ คำมั่น ที่พระศรีวิชัยต้องรับรองไว้ต่อคณะสงฆ์ว่าจะปฏิบัติตามคือ 1. จะปฏิบัติต่อพระราชบัญญัติลักษณะปกครองสงฆ์และอาณัติของสงฆ์ทุกประการเช่น ข้อก.จะยื่นบัญชีการสำรวจบัญชีกลางปีต่อคณะสงฆ์ตามลำดับชั้น ข้อข.การบรรพชาอุปสมบทจะต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าคณะแขวง และให้ถืออุปัชฌายะ ที่คณะสงฆ์แต่งตั้งแล้ว ให้บรรพชาอุปสมบทได้ โดยวิธีที่คณะสงฆ์ปฏิบัติอยู่ ข้อค.เมื่ออุปสมบทแล้วจะต้องมีหนังสือสุทธิอันชอบด้วยระเบียบการปกครองสงฆ์จะออกหนังสือสุทธิอย่างอื่นไม่ได้ ข้องอ งานปฏิสังขรณ์ก่อสร้างสิ่งถาวรวัตถุต่างๆ จะต้องปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ข้อที่2จะช่วยเหลือในการก่อสร้างสถานที่เล่าเรียน เพื่อให้กุลบุตรกุลธิดาได้เข้าศึกษาเล่าเรียน ตามพระราชบัญญัติประถมศึกษา และช่วยสนับสนุนขอร้องให้ประชาชน ให้เห็นประโยชน์ของการศึกษา ข้อที่3จะช่วยเหลือให้การศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรม ของพระภิกษุสามเณร และศิษย์วัดจัดการตามพระราชบัญญัติและอาณัติสงฆ์ ข้อที่4จะช่วยเหลือว่ากล่าวตักเตือนเจ้าอาวาส พระภิกษุสามเณรในวัดต่างๆให้เชื่อคำแนะนำและคำสั่งสอนของคณะสงฆ์หรือทางราชการอันชอบด้วยราชการ พระธรรมโกษาจารย์เจ้าคณะมณฑลพายัพ